นะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Line Rangers กันนะครับผมอ้าว มันได้อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับตัวใหม่นะครับ โอ้โหอัศวินนะครับผม เซรามูนก็มีครับ <laughs> โอ้โห เจ้าหญิงกับเจ้าชายมาด้วยกันเลยครับ ผมก็อยากรู้ว่า skill มันคืออะไรนะครับผม ก็ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับตัว สำหรับตัวมาใหม่ครับ มันดียังไง มันร้ายยังไงหรือมันโหดยังไงครับอย่าลืมเม้นใต้คลิปเลยนะครับ เม้นใต้คลิปให้ผมได้รู้บ้างนะครับผมก็ตกข่าวนะครับ ก็อย่าว่าอย่างนู้นนี่เลยครับผมติดตามข่าวสารไม่ทัน นะครับแต่ก็รู้ว่า มันมาใหม่ตอนไหนก็สิ้นเดือนนั่นแหละมันจะมาใหม่ <laughs> โอเคครับก็อย่าลืมเม้นใต้คลิปด้วยนะครับเม้นใต้คลิปเยอะๆเลยนะครับผมก็จะได้รู้ กับท่านผู้ชมด้วย วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องอันที่ผมตีกิว หลอไปลืมเปิดให้ดูครับก็เลยมาเปิดคลิปนี้แล้วกัน กล่องแรกครับก็คือกล่องทองครับคือจะได้ตังค์ครับผม จะได้ตังค์กี่บาทนะ 14,000 กล่องต่อไปครับก็คือกล่องอาวุธนะครับผมถ้าเราตีตาย 100% ครับมันจะได้กล่องอาวุธ2กล่องคือกล่องสีฟ้า2กล่องนั่นแหละ คือหีบกล่องอาวุธนั่นแหละ หีบกล่องอุปกรณ์นั่นแหละอันนี้ก็คือ อันหนึ่งอีกอันหนึ่งเห็นไหมมันก็จะขึ้นมา แล้วก็ได้ไม้กายสิทธิ์ อันนี้ก็คือทำ damage แบบสมมติว่าเรามีเพื่อนมาตี3คนใช่ไหม และ สมมติว่าเป็นคุณนะที่ตีได้อันดับหนึ่งคุณตีได้ประมาณ 75% แต่เพื่อนอีก2คนได้คนละ 15 5% อย่างเงี้ย คุณก็จะได้ตัวเนี้ย อันนี้คูณ2เนี่ยอันเพชรกิวเนี่ยเพชรกิว ประมาณนี้เลย นะ ที่ผมบอก หยดกล่อง ไม่ได้6ดาวเลยเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบครับกดไลค์ครับผมกดแชร์ด้วยครับกด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมเลยถ้าใครรู้ว่าตัวใหม่มันเป็นยังไงครับผมเม้นใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับลาก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
Swirl.